พยาบาลน่านนะคะได้ร่วมกับโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษาค่ะฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กว่า 700 คนค่ะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะ ที่ ใต้อาคารมิสลูซี่สตาริงโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษาล่างแผนกประถมศึกษาในตำบลเวียงอำเภอเมืองน่านแพทย์หญิงอัชราละอองนวลพาณิชย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ค่ะเร่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์สูตรสำหรับเด็กอายุ 5-11 ปีนะคะระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กว่า 700 คนด้วยกันค่ะโดยให้ระดับชั้นป .4/1 และป.3 ป.4/3 และระดับชั้นป.4/4 ถึงป.5/6 จำนวน 120 คนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันสร้างความปลอดภัยโรคโควิด -19 ค่ะโดยต้องผ่านการยินยอมจากผู้ปกครองของเด็กนักเรียนทุกคนก่อนที่จะรับวัคซีนด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ทางด้านของนายกฤษณพงษ์ผ่องโอภาสผู้อำนวยการโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษานะคะ ก็บอกว่าสถานการณ์โควิด -19 ระบาดมากขึ้นค่ะตอนนี้ ทางโรงเรียนได้มีการป้องกันทำแผนเผชิญเหตุ และปฏิบัติการตามแผนเผชิญเหตุของโรงเรียน เมื่อมีผู้ติดเชื้อจากญาติพี่น้องที่กลับมาจากต่างจังหวัด ทางโรงเรียนจะให้หยุดเรียนนะคะ ตามแผนเผชิญเหตุที่ทำไว้ เปิดการเรียนการสอนทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนเองก็ได้มีมาตรการป้องกันมีจุดคัดกรอง ต้องสวมหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือเว้นระยะห่างภายใน 14 วันนะคะ หลังจากกลับจากพื้นที่เสี่ยงก็ต้องพบแพทย์ทันที ไม่ต้องห่วงว่าจะมีการติดเชื้อแพร่ในโรงเรียนค่ะ